สวัสดีครับ ผมนายกรวิชญ์ พร้อมมูลนะครับ รหัส040 นะครับ วันนี้ผมมาเขียน G code นะครับ เป็นบล็อก19 บล็อกนะครับ จากการทำงานก็คือเป็น G90 ครับมีดเคลื่อนที่หรือจุดเริ่มต้นของชิ้นงานนะครับ H 1200 แล้วก็ F 0.03 ก็คือเป็นอัตราป้อนนะครับ อยู่ที่ 300 M 03 ก็คือการจบโปรแกรมชั่วคราวนะครับ G00 ก็คือเป็นการให้หัวหมุนเร็วขึ้นนะครับ แต่ยังไม่ให้ลงบนชิ้นงานนะครับ G01 นะครับ เป็นการเดินเร็วนะครับ เดินแบบเส้นตรงโดยเดินลึกเป็น Z ลบ2นะครับ จากนั้น G01 ก็กัดขอบนะครับ ไปทาง Y 80 ช่องที่ 6 ก็คือเป็นการเดินทางนะครับ ในแนวแกน x นะครับ สลับกันไปถึงช่องที่ 8 เลยนะครับ จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ตามรูปเลยครับ G00 ก็คือ Z2 ก็คือเป็นการเดินเร็วนะครับ โดยยกหัว spindle ขึ้นนะครับ เพื่อให้อยู่ในบนของชิ้นงานนะครับ จากนั้นเรานำเข้าไปตรงที่จุดที่เราลงก็คือ x5 y 40 นะครับ ช่องที่ 11 ก็เป็นการเดินเส้นตรงโดยลงลึกนะครับ เหนือชิ้นงาน 2 มิลลิเมตรนั่นก็คือ Z ลบ2นะครับ G02 ก็คือเป็นการเดินเส้นโค้งนะครับ ตามเข็มนะครับ x15 y 50 r 10ก็คือ r ก็คือรัศมีนะครับ ช่องต่อไปเป็นการเดินเส้นโค้งนะครับ เป็น G01 x 65 แล้วก็คิดจากแบบที่ได้มานะครับ ก็จะให้แบบผมก็คือเขียนตามแบบนะครับ ช่องถัดไปก็เป็นการเดินเส้นโค้งนะครับกินโค้งนะครับ ตามเข็ม G02 x 75 y 40 r 10 นะครับ ช่องนี้เป็นการเดินเส้นโค้งนะครับ อีกครั้งนะครับ ใช้ G02 x 65 y 30 r 10 เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็เดินเส้นตรงนะครับ จึงเปลี่ยน G นะครับ เป็น G01 x 15 แล้วเดินเส้นโค้งอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็น G02 x 5 y 40 r 10 นะครับ จากนั้นเรายกหัว spindle ขึ้นนะครับ เป็น G00 Z5 M30 ก็คือเป็นการจบการทำงานนะครับ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ